สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามา EP 2 กันแล้วนะคะ วันนี้เราจะไปเที่ยวไหนกันบ้าง เดี๋ยวมารับชมกันได้เลยค่ะ
เพื่อนๆคะเดี๋ยวเราจะไปพระธาตุดอยคำกันนะคะ ก่อนอื่นเราจะไปไหว้ปู่แสะย่าแสะก่อนนะคะ หนูเรียกถูกไหมพี่จอยแล้วก็ จะทำท่าอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ไปพระธาตุดอยคำกันค่ะ ไปไม่ได้เลยค่ะทุกคนนี่ถนน
เราจะเข้าเมืองค่ะ
ของเราจะเข้าเมือง ค่ะ อันนี้เรากำลังไปพระธาตุดอยคำกันนะคะโอ้ เรื่องตกใจ สั่นไม่ไหว ว้าวว้าวว้าว
support แค่ค่ารถที่ก็พอ
เจ้า <laughs> หนูเอาชุดหนึ่งค่ะ
30 บาทจ้าลูก
โอเค
ดอกบัวหรือว่าจะดอกขาว ดอกบัว
ดอกอันนี้ก็ได้ค่ะ อันนี้ดีกว่า โอเคค่ะ ตอนนี้เรากำลังไปพระธาตุ ดอยคำกันนะคะ หลวงพ่อทันใจนะคะ โปรดใช้เกียร์ต่ำนะคะ เวลาขึ้นบนเขานะคะ คนก็ขี่ คนมากับเราคือสภาพหมดสภาพแล้วนะคะ <laughs> วิถียูทูบเบอร์อย่างเราก็ต้องเอามันมืดนะคะ เรากำลังจะขึ้น พระธาตุดอยคำหลวงพ่อทันใจค่ะ ถึงแล้วค่ะ
ก็จุดธูปสามดอกแล้วบอกชื่อเรา
วัดพระธาตุดอยคำนะคะหลวงพ่อทันใจค่ะ
ข้าพเจ้า ได้นำดอกมะลิมาถวายองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจมา เมื่อท่านบูชาได้แล้วให้เอาพกติดตัวแขวนไว้กับตัวและขอกับเหรียญทุกวัน
ของเรา ได้อัญเชิญพระรอดหลวง ออกมาให้ท่าน สาธุชนทั้งหลาย ได้มีโอกาสสรงน้ำพระรอดหลวงกัน วัฒนธรรมประเพณีของคนพื้นเมือง นิยมอัญเชิญพระพุทธรูปที่มีอายุเก่าแก่ ออกมาให้ สาธุชน ได้มีโอกาสสรงน้ำกันเพื่อความเป็นสิริมงคล
ก็เจดีย์ไซน์นะคะ
เพราะฉะนั้น เมื่อศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ที่ได้มาขอเชิญท่านทั้งหลายได้ไปร่วมสรงน้ำพระรอดหลวง แล้วสรงน้ำพระรอดหลวง แล้วเอาน้ำที่ไหลจากองค์พระรอดหลวงมาประพรมศีรษะเรา
เดี๋ยวนะ
เพื่อความเป็นสิริมงคล เพื่อความร่มเย็นเป็นสุขหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย ก็ขอเชิญท่านทั้งหลาย ได้ ร่วมสรงน้ำพระรอดหลวงกันทุกคน
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใจบุญทั้งหลายจังหวัดแดนไกลเพื่อมาขอพรขอบารมี
สงกรานต์ทางวัดพระธาตุดอยคำของเรา ที่ได้มา ไหว้สาบารมี องค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจแล้ว ขอแต่ตักน้ำขมิ้นส้มป่อยอธิษฐาน แล้วสรงน้ำพระรอดหลวงเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย ก็ขอเชิญท่านทั้งหลาย ได้ ร่วมสรงน้ำพระรอดหลวงกันทุกคน ดีของคนพื้นเมือง นิยมอัญเชิญพระพุทธรูปที่มีอายุเก่าแก่ ออกมาให้ สาธุชน ได้มีโอกาสสรงน้ำกันเพื่อความเป็นสิริมงคล เพราะฉะนั้น เมื่อศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ที่ได้มาไหว้สาบารมี องค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจแล้ว ขอเชิญท่านทั้งหลายได้ไปร่วมสรงน้ำพระรอดหลวง ซึ่งทางวัดพระธาตุดอยคำ ได้จัดเตรียมสรงน้ำพระรอดหลวง แล้วเอาน้ำที่ไหลจากองค์พระรอดหลวงมาประพรมศีรษะเรา เพื่อความเป็นสิริมงคล เพื่อความร่มเย็นเป็นสุขหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย ก็ขอเชิญท่านทั้งหลาย ได้ ร่วมสรงน้ำพระรอดหลวงกันทุกคน
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใจบุญทั้งหลายที่ได้เดินทางมาจากจังหวัดแดนไกล เพื่อมาขอพรขอบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ เมื่อท่านมาถึงแล้ว เพียงแต่ท่านจุดธูปสามดอกเท่านั้นเอง แล้วก็ขอพรจากท่าน เพียงแต่เราเอ่ยชื่อของเรา ข้าพเจ้าชื่อนี้ นามสกุลนี้ มาขอพรหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้า ชื่อนี้นามสกุลนี้ มาขอพรหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้า เรื่อง ถ้าข้าพเจ้าสำเร็จแล้วจะมาถวายดอกมะลิ 50 พวงขึ้นไป เราจะให้ท่านกี่พวงก็บอกท่านตรงๆไปเลย การแก้บนก็เหมือนกัน เมื่อเรานำดอก
เพราะฉะนั้นเมื่อศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ที่ได้มาไหว้สาบารมี องค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจแล้ว
บารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ เมื่อท่านมาถึงแล้ว เพียงแต่ท่านจุดธูปสามดอกเท่านั้นเอง แล้วก็ขอพรจากท่าน เพียงแต่เราเอ่ยชื่อของเรา ข้าพเจ้าชื่อ แล้วบอกชื่อเรา ข้าพเจ้าชื่อนี้ ได้นำดอกมะลิมาถวายองค์หลวงพ่อพระเจ้า ขอองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจจงรับไว้ด้วย แล้วก็กล่าวว่า สาธุ สาธุ แล้วก็เอาดอกมะลิไปวางไว้ที่โต๊ะ ถ้าเรามีความปรารถนาต้องการอยากจะขอใหม่ ก็ขอกับท่านต่อ
ช่วงนี้มี PM 2.5 นะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้
เพื่อความร่มเย็นเป็นสุข หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย ก็ขอเชิญท่านทั้งหลาย
บูชาเหรียญหลวงพ่อพระเจ้าทันใจที่ทางวัดพระธาตุดอยคำได้สร้างขึ้นมา เมื่อท่านบูชาไปแล้ว ให้เอาพกติดตัวแขวนไว้กับตัว และขอกับเหรียญทุกวัน ว่าวันนี้ข้าพ
สำหรับ EP 2 ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ อย่าลืมติดตาม EP ถัดไปนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ